ในบ้านก็แย่ นอกบ้านก็ห่วย สี่ร้อย นาทีครับ เด็กผีทุกคนฟังทางนี้ โดยเฉพาะเด็กผีที่ชอบด่าผม ว่าเป็นแฟนผีทำไมด้อยค่าทีมตัวเอง และไปอวยลิเวอร์พูล ตั้งใจฟังครับ สี่ร้อย นาที นับตั้งแต่ยิงเชลซีได้ในวันที่ชนะเชลซีมา สองหนึ่ง เรายิงในวันนั้นในนาทีที่ เจ็ดสิบ หลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดผ่านบอร์นมัธ บาเยิร์นมิวนิก ลิเวอร์พูล และล่าสุดเวสต์แฮม สี่เกมเต็มๆนะครับ รวมเวลาทั้งหมดทั้ง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายในเกมกับเชลซี สี่นัดที่ผ่านมารวมทุกเวลาบาดเจ็บ สี่ร้อย นาทีโดยประมาณ ไม่มีปัญญายิงเลยแม้แต่ลูกเดียว หลายคนที่บอกทำไมไม่ปกป้องทีมตัวเอง ทำไม ให้ให้ปกป้องอะไรครับ ทำไมไม่อวยทีมตัวเองไปอวยทำไมลิเวอร์พูล อวยอะไรอ่ะ คือผมพูดหลายครั้งอ่ะ ในฐานะเด็กผี ไอเราไม่ได้อยากอวยลิเวอร์พูลเลยครับ ผมอยากล้อลิเวอร์พูล ผมอยากอวยแมนยู และดูสิ่งที่เกิดขึ้นดิ แมนยูให้ผมอวยอะไรอ่ะ สี่นัดยิงไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว ตกรอบแชมเปี้ยนลีก ตกรอบคาราบาวครับ คาบ้านเป็นว่าเล่น นอกบ้านก็แพ้เอาแพ้เอา มีอุตส่าห์เสมอแดงเดือดมาได้ ดีใจได้ไม่กี่วัน เอาอีกแล้ว ในทางกลับกัน ไม่ได้อยากอวยลิเวอร์พูล อยากล้อชิบหายอ่ะ แต่ดูเขาดิ เขาอยู่ในจุดที่เราไปล้อเขาได้ไหม และของเราอยู่ในจุดที่เราสามารถอวยได้ไหม วันวันมึงซ้อมกันยังไงวะ คือมันเหี้ยมากเลยนะครับ สี่ร้อย นาทีคุณยิงไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวเนี่ย คือดูไปกูแบบ หลุดก็แล้ว มีจังหวะก็แล้ว พวกมึงไม่ซ้อมยิงกันบ้างเหรอวะ แบบ เฮ้ยมันท้อนะเว้ย คือดูบอลเราดูเพื่อความบันเทิงใช่ครับ แต่ทีมของเรามันห่วย มันบันเทิงไม่ไหว เออ หลายคนบอกดูบอลเพื่อความบันเทิง มันบันเทิงไม่ไหวนะ เวลาทีมเราห่วยมากๆเนี่ย โอ้โห แล้วแบบว่าจะอยากดูบอลลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแบบอารมณ์ดีๆ ไม่หงุดหงิดเลยอ่ะ ใจไม่อยากดูแล้วเนี่ย แต่ว่าคงต้องดูแหละ เพราะเดี๋ยวต้องมีหลังเกมอะไรเนาะ ก็เบาๆหน่อยแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะ ก็เห็นใจกันหน่อย คือแบบแม่งโคตรหดหู่เลยว่ะ เหี้ย